ไปดูการ์ตูนไป ไม่มีเวลากิน อยู่กับรถตลอดก็จะกินเบียร์ตอนไหนอ่ะ วิ่งไกลไป10 โล ไม่มีเวลากินเบียร์ ถ้าจะกินก็เที่ยงคืนอ่ะกินกระป๋องแล้วก็หลับ โอ้ยเวลากินเบียร์แล้วไปขี่มอเตอร์ไซค์เดี๋ยวตำรวจก็หลอกแดกอีก หาเป่าโน่นเป่านี่ตรวจชงตรวจฉี่ไม่มีอะไรอ่ะ หาแดกไปวันๆอ่ะ ชิโนเนะ โอ้ยไปเซเว่นเมื่อกี้ลืมซื้อ บุหรี่ ลืมซื้อบุหรี่เดี๋ยวต้องไปอีกรอบนึงซื้อบุหรี่ อะไรวะเนี่ย มันส่งรูปเลยเนี่ย เอาเวรเข้าเวรเข้าเวรทุกวันทุกวัน เข้ามากดไลค์กดแชร์กดติดตามจะมา2 วิ 3 วิ 4 วิ 5 วิครึ่งวิ ผมจะเอากระป๋องมันเนี่ย อันนี้ซื้อไม่ใช่อะไรนะ จะเอากระป๋องมัน ไว้ต้มน้ำ จะเอากระป๋อง ไว้ต้ม อันนี้ซื้อ จะเอากระป๋อง วันนี้ไปเข้าเวรนะมีกระทะอะไรเนี่ย ไว้ต้มข้าวต้มอะไรเนี่ย ทำข้าวต้มได้ โอ้ซื้อไม่ไหว มื้อละ100อ่ะสามมื้อ300บางวันก็ต้องต้มข้าว บางวันก็ต้องต้มข้าวเปล่ากินมั่ง ประหยัด ค่าใช้จ่ายสูง ค่าครองชีพ แพงเกินอยู่นี่ ค่าครองชีพแพง ก็มีแต่คนเอาปงเอาเปรียบ ใครเป็นนักการเมืองก็แดก หาเรื่องแต่แดกอย่างเดียว กินหมดอะกินหินดินทรายกินหมดอะ อ้าวผีหลอกมาอีกแล้ว ผีหลอกมาอีกแล้ว ชื่ออะไรวะเนี่ยอ๋อ ที่บ้านมีอะไรเนี่ยเด็กน้อยหรือเปล่าวะเนี่ยเด็กน้อย